สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราจะพามาดูแท็บเล็ตน้องใหม่ที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปี 2025 กับ Redmi Pad 2 จากแบรนด์ Xiaomi เป็นแท็บเล็ตสเปคจัดหนักจัดเต็มในราคาที่คุ้มค่า วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าแท็บเล็ตเครื่องนี้เนี่ยทำได้ดีจริงไหมและคุ้มค่าขนาดไหนใน rate ราคานี้ เปิดตัวมาในราคา 5,999 บาท เริ่มต้นที่แรม6 GB ROM 128 GB และช่วงนี้นะครับร้าน Xiaomithailandstore เนี่ยมีโปรโมชั่นของแถมเป็นตัว Redmi Buds 6 Play เมื่อสั่งซื้อ Redmi Pad 2 ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 17 มิถุนายนนี้แถมทุกออเดอร์ และถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดส่วนลดคุ้มๆ จัดหนักจัดเต็มเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพิ่มเติมเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ เรามากันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องวัสดุและดีไซน์ แกะกล่องมาเนี่ยโหสัมผัสแรกคือบอกเลยว่างานประกอบแน่นและก็คุณภาพดีเกินราคามากๆ ด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยเป็นโลหะแบบ Unibody บางมากๆนะครับเหลือแค่ 7.36 มิลลิเมตรเท่านั้นเองคือแบบ 5,000 อ่ะ คือด้วยความบางแบบเนี้ยจับถือคือดีมากๆ น้ำหนักเนี่ยก็อยู่ประมาณ 510 กรัมเท่านั้นเอง ถือว่าไม่ค่อยรู้สึกหนักเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็เนื่องจากตัวเครื่องเนี่ยเป็นวัสดุโลหะ ก็ยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงความพรีเมียม และการใช้งานจริงที่เวลาพกออกไปข้างนอกเนี่ย โอ้โห รู้สึกมั่นใจได้เลยว่าแท็บเล็ตเครื่องเนี้ยทนทานแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าใน rate ราคาพอๆกันเนี่ย ด้วยความที่ตัวเครื่องเป็นโลหะ การระบายความร้อนคือทำได้ดีมากๆ และตัวนี้นะครับมากับหน้าจอ Crystal Clear IPS LCD 1,000 ล้านสี ขนาด 11 นิ้ว มากับความละเอียดสูงถึง 2.5K อัตรา refresh rate 90 Hz คือจอตัวนี้เนี่ยให้ความคมชัดที่แบบโอ้โหดีมากๆ สีสันดี ภาพสวย ใครที่ต้องการจอดีๆ ดูหนังเล่นเกมฟินๆ จอตัวเนี้ยคือดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับณตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะได้เป็นจอ IPS แต่ว่าเป็น IPS ที่เกรดดีมาก เพราะว่าการแสดงสีสันแสงเงาหรือมุมมองจอต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีเลย และสามารถเปิดความสว่างสูงสุดได้ที่ 600 nit ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานทั่วๆไปกลางแจ้งอะไรประมาณนี้เนี่ย และนอกจากนี้นะครับด้วยความที่เป็นจอ 2.5K แบบ 90 Hz ตัวนี้เนี่ยมากับเทคโนโลยี Adaptive Sync ช่วยประหยัดแบตเตอรี่นะครับ โดยการจะปรับอัตรา refresh rate อัตโนมัติให้เหมาะสมกับคอนเทนต์ที่เราดูอีกด้วย และเจ้า Redmi Pad 2 นะครับ มากับชิปเซ็ต MediaTek Helio G100 Ultra 6 นาโนเมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไปอยู่แล้ว การดูหนังฟังเพลงเล่นแอปโซเชียลมีเดียเนี่ยสลับไปมาคือลื่นๆ ไม่มีปัญหาคือใช้ได้แบบยาวๆเลยนะครับ สบายๆ หายห่วง แต่สิ่งที่ผมยังแนะนำอยู่เนี่ยคือการตั้งค่าเริ่มแรกเลย ยังเหมือนเดิมนะครับ คือให้เราปรับจอไปที่ 90 Hz แล้วก็ปิดตัวขยายแรมนะครับ จะทำให้การใช้งานของเราลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการ test เกมนะครับ ในการเล่นเกมทั่วๆไปอย่าง ROV PUBG Free Fire เล่นได้สบายๆ ไม่มีปัญหานะครับ อย่าง ROV เนี่ย ปรับสุดได้เลย แล้วก็เล่นได้ลื่นๆ 59 60 61 เฟรม สบายๆ จังหวะบวกกันโบ๊ะบะเนี่ย ก็จะมี drop ไปบ้างเล็กน้อยนะครับ 58 59 บ้าง ส่วนถ้าเกิดใครจะเอาไปบันทึกหน้าจอเนี่ย ก็แนะนำนะครับ ปรับกราฟิกลงมานิดนึงนะครับ เพื่อทำให้เล่นได้ยาวๆ ลื่นไหล frame rate ไม่ drop นะครับ หรือใครจะเอาไปเล่น PUBG เนี่ย ก็เล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหาเลย ปรับภาพสมดุลแล้วเราก็จะได้ frame rate เป็น ultra ความดีงามเลยเนี่ยคือเล่นบนจอ 2.5K แบบใหญ่เบิ่มๆคือดีมาก เพราะว่าเราเห็นศัตรูได้ง่าย ลากเป่าเอยวางปืนอะไรพวกเนี้ยโอ้โห สบายๆ ใครที่ชอบเล่นเกมแนว FPS นะครับหรือว่า Survival เนี่ยคือดี แต่เสียดายอยู่นิดนึงเลยคือตัวเนี้ยไม่มี gyroscope มาให้ แต่ที่สำคัญเลยความเจ๋งของตัวเนี้ยคือแบตอึดมาก เล่นได้ทั้งวันแบบไม่ต้องชาร์จ ใครสาย PUBG นะ เล่นยาวๆไปเลย และในส่วนของเกม Free Fire นะครับ อันเนี้ยหายห่วงอยู่แล้ว เล่นได้ยาวๆ สบายๆ เปิดเงาเอยเปิด frame rate สูง ปรับกราฟิกสุดเอาอยู่ เล่นได้ชิวๆทั้งวัน หรือใครนะครับจะเอาไปทำคอนเทนต์บันทึกหน้าจออัดคลิปอะไรพวกเนี้ยอัดจอได้เลยยาวๆ วงแรกยันวงสุดท้ายก็ยังลื่นๆอยู่ และยังสามารถทำงานได้หลายๆแอปพร้อมกันได้ดีอีกด้วย จะเปิด 2 จอทำงานเนี่ยก็ลื่นไหลไม่มีปัญหา ถ้าใครนะครับจะเอาไปใช้งานเล่นเกมอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดี ในระดับกราฟิกต่ำถึงกลาง โดยไม่เจออาการกระตุกหรือ lag อะไรนะครับ แถมตัวเครื่องเนี่ยก็แทบไม่มีอาการร้อนเลย แค่อุ่นๆเบาๆเท่านั้นเอง ถือว่าทำได้ดีเกินราคาไปมากๆ และเจ้า Redmi Pad 2 ตัวนี้นะครับมากับแบตเตอรี่เบิ่มๆนะครับ 9,000 มิลลิแอมถือว่าใหญ่กว่ามาตรฐานแท็บเล็ตทั่วไปมากๆ จากการที่ผมทดสอบเนี่ยผมได้ลองเปิด YouTube ที่ความละเอียด Full HD เปิดระดับเสียงกลาง สามารถใช้งานได้ยาวถึง 10 ชั่วโมง 11 ชั่วโมง สบายๆ โดยไม่ต้องชาร์จนะครับ ในส่วนของการชาร์จเนี่ยในกล่องแถมที่ชาร์จ 15 วัตต์มาให้ และตัวเครื่องนะครับสามารถรองรับชาร์จเร็วสูงสุด 18 วัตต์และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมอยากจะยกให้เป็นเรื่องที่ผมประทับใจที่สุดนอกจากจอ 2.5K คือเรื่องระบบเสียง เพราะว่าเจ้า Redmi Pad 2 เนี่ยให้ลำโพงจัดเต็มมาถึง 4 ตัวรอบทิศทางแบบ 360 องศา พร้อมกับเทคโนโลยี Dolby Atmos และรองรับ Hi-Res Audio นะครับ จากที่ผมเนี่ยได้ทดสอบฟังเพลงดูหนังมิติเสียงตอนแรกเลยที่ฟังก็คือทั่วๆไปนะครับ แต่พอผมได้ลองเปิด Dolby Atmos เนี่ยเสียงที่ได้ยินคือมีมิติดีขึ้นเยอะมาก เมื่อเทียบกับแท็บเล็ตใน rate ราคาเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยมีเสียงเบสเสียงสูงและเสียงกลางเนี่ยที่ดีกว่า แต่ก็ยังถือว่าไม่สุด เพราะเราไปได้มากกว่านั้นนะครับ ความเจ๋งคือตัวเนี้ยเราสามารถปรับ Equalizer ใน YouTube Music ได้ ซึ่งมือถือหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็ไม่มีให้ปรับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ผมเลยลองเอาไปเทียบกับ GT 7 Pro ราคาเกือบ 30,000 เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า Redmi Pad 2 สู้ได้แบบเหลือ ๆ เลย คือเสียงที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าเกินคาดมาก ๆ นะครับ ไม่คิดว่านี่คือเสียงที่ได้จากแท็บเล็ตในงบ 5,000 บาท คุ้มเกินคุ้มแน่นอน ซึ่งเนี่ยก็เป็นจุดขายสำคัญสำหรับใครที่ชอบความบันเทิง จอสวยลำโพงเทพต้องประทับใจตัวนี้แน่นอน
따라라라라라리 널 보고 있음 음악이
指切り玄満ほらでも吹いたら針でも何でも飲ませていただきマンデー。
And I see you, the way I breathe you in, it's the texture of your skin.
Cutting the whole team, dead body, looking nice. I got cake and I know he wanna slice. I wish a nigga would try to put me on ice. I ain't never had to chase dick in my life.
I never had the time to make a way. I only had the time to make a play. I had to learn nobody saving me.
Yeah. Why you calling at 11 Flirty, when you only wanna do me dirty.
และหัวข้อถัดมานะครับเราจะพูดถึงกล้องกันบ้างดีกว่า กล้องของเจ้า Redmi Pad 2 เนี่ยให้มา 8 ล้านทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้อัปเกรดกล้องหน้าจากรุ่นก่อน เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยรุ่นก่อนจะเป็น 5 ล้านพิกเซล ตอนเนี้ยถูกปรับมาเป็น 8 ล้านแล้ว ซึ่งถือว่าเพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไป อย่างเช่นการถ่ายรูปเอกสาร การใช้วิดีโอคอล การใช้ประชุมออนไลน์ ภาพที่ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะ ใช้งานธรรมดาทั่วๆไปถือว่าไว้ใจได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครมีคำถามมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ